เพราะความรัก มันไม่มีนิยาม
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy S7 เปียกยังไงก็สนุกได้ต่อ พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือ มาร์คลูกผึ้ง B Secret ศาสตร์แห่งการบำรุงผิวจากน้ำผึ้งป่า
แล้วตกลงเราสองคนเอาไงอ่ะ แยกย้ายไหมบาย แล้วก็ กลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม งั้นเราไปก่อนนะ โอเค บายนะ
มิง มิง โทรศัพท์แกดังตั้งนานแล้วนะ Operator may I help you? สวัสดีค่ะ มีอะไรให้รับใช้คะ
ทำอะไรอยู่เนี่ย ผมรอสายอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยกว่าจะรับ
ต้องขอประทานโทษจริงๆค่ะ มีอะไรให้รับใช้คะ
คือฝักบัวในห้องน้ำอ่ะน้ำไม่ค่อยไหลเลยครับ
อ๋อค่ะ ห้องไหนเหรอคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวดำเนินเรื่องให้นะคะ เดี๋ยวให้ช่างขึ้นไปดูให้ค่ะ ต้องขอประทานโทษจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ มิง แกเป็นไรอ่ะ ทำไมแกไม่รับโทรศัพท์
แกเดี๋ยวฉันมานะขอโทษที
คุณมายืนทำอะไรตรงนี้
นิ้งขอโทษค่ะ
คุณต้องหัดแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนะ อย่าให้มันพังไปทั้งหมดได้ไหม ว่าช่วยมีสติด้วย เพื่อนร่วมงานคุณเขาจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน นี่ผมว่าคุณเรื่องงานนะ อย่าเข้าใจผิด
Operator may I help you? ค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้รับใช้คะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ Operator may I help you? ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวส่งคนไปซ่อมให้ค่ะ ที่ห้อง603นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอโทษทีนะแก
ไม่เป็นไรแก ทำงานเถอะ
มีใครมาหาเขาบ้างไหมครับ
ไม่มีนะครับ
ยังไงผมฝากช่วยดูด้วยนะ แล้วถ้ามีใครมา บอกผมด้วย
ได้ครับ ขอบคุณครับพี่
สวัสดีค่ะคุณแทน
ครับ
คุณนายค่ะ หนูพยายามที่จะตัดใจ พยายามไม่คิดถึงผู้ชายคนนั้น แล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติกับแฟนหนู เป็นกิจวัตรแบบเดิมๆ ทำงานเลิกงานกินข้าวกลับบ้าน ไม่มีอะไรที่ออกนอกเส้นทาง เหมือนทำไปเพราะหน้าที่ทุกอย่าง ปอย ไปก่อนนะ
อ้าวโอเค
เจอกัน
บ๊ายบาย
นี่ไปทานอะไรกันดี
อะไรก็ได้ค่ะ
คุณพูดแบบนี้ทุกวันเลยนะ ไม่เบื่อเหรอ
ทานอะไรดีอะคะ
อะไรก็ได้ไงที่คุณอยากกิน ไม่ต้องตามใจผมหรอก
โอเคค่ะ
จะกินตรงนี้จริงๆเหรอมิ้ง
ก็มิ้งบอกคุณไปแล้วนี่คะว่าจะกินอะไร
ผมไม่ได้ว่าอะไรนะผมแค่กลัวคุณจะร้อนน่ะ
ไม่ร้อนหรอกค่ะ คุณร้อนเหรอคะ
ก็ร้อนนะ <laughs> แต่ว่าถ้า คุณอยากกินที่นี่ก็ตามใจคุณแหละ
เอาเส้นเล็กต้มยำค่ะ ใส่ทุกอย่างนะคะ
เหมือนกันครับอีกชามหนึ่ง นี่คุณมากินร้านนี้บ่อยเหรอ
ก็บ่อยนะคะ แถวนี้มีอยู่ร้านเดียวอะค่ะ
เรามานั่งกินที่ร้านทุกครั้งเลยปะ
ก็ส่วนมากค่ะ
ไม่เคยซื้อไปกินที่ห้องเลยเหรอ
ไม่เคยนะคะ ทำไมเหรอคะ
อ๋อ เออใช่ ก็มีคนซื้อให้คุณนี่นะ คราวหลังอ่ะ ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ บอกผมก็ได้ ผมจะได้พาไปร้านที่มันดีกว่านี้ คุณจะได้ไม่นั่งมานั่งทนร้อนอะไรแบบนี้ด้วย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มิงว่าร้านนี้ก็อร่อยดีอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วคุณกินดึกๆแบบนี้ตลอดเลยเหรอ
ก็ แล้วแต่ค่ะหิวก็กินไม่หิวก็ไม่กินนะคะ
ผมนึกว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะแบบกังวลเรื่องหุ่นอะไรอย่างงี้ซะอีกไม่ค่อยกินดึก
นะคะ
ขอบคุณครับ
คุณแทน คุณแทนไม่โกรธมิงแล้วใช่ไหมคะ
ก็น้อยลงนะครับ แต่มันยังไม่หายสนิทหรอก แต่จริงๆมันทำให้ผมต้อง ทบทวนตัวเองเหมือนกันนะ ว่าผมเองก็มีส่วนหรือเปล่าที่ทำให้คุณอยากไปมีคนอื่น ผมอาจจะดูแลคุณไม่ดี หรือผมอาจจะบกพร่องตรงไหนไป
ไม่หรอกค่ะ มิงผิดเองอะค่ะ
ผมก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกันนะมิ้ง ช่างมันเถอะ <laughs> ผ่านไปละ ไปกินกิน
ขอบคุณนะคะ
มิ้ง
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
คนไหนนะครับ
คุณไนท์ค่ะ
ไปเดี๋ยวผมช่วยถือ
ค่ะ
ไปกันครับ
แฟนหนูเขาก็พยายามเอาใจหนูมากขึ้นนะคะ รอรับตอนเลิกงาน พาไปกินข้าวพาไปส่งบ้าน ทำเป็นกิจวัตรทุกวันเลยค่ะ
จากที่ฟังดูก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ
ค่ะ หนูรู้ว่าสิ่งที่เขาทำให้หนูมันเป็นสิ่งที่ดี แต่หนูก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ มันเหมือนกับการกินอาหาร รสชาติเดิมๆไม่ปรุงไม่ตื่นเต้นไม่หวือหวา แต่หนูก็รู้ ว่าหนูควรจะทำใจยอมรับมัน เพราะมันเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้อง แต่ทุกครั้งที่หนูอยู่กับแฟนหนูหนูคิดตลอดเลยนะคะ ว่าหนูมีความสุขจริงๆหรือเปล่า
ไป เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมไม่อยู่ทั้งอาทิตย์นะ
อ้าวไปไหนอะคะ
ต้องไปดูงานที่ญี่ปุ่นนะครับ
คุณแทนเดินทางบ่อยจังเลยเนาะ
มันงานผมนี่คุณ แล้วคุณอยากได้อะไรไหม
ไม่อะค่ะไม่รู้จะเอาอะไร
งั้นเดี๋ยวผมดูให้แล้วกันนะ หรือว่าคุณอยากจะมาเลือกเอง
ไปได้ที่ไหนล่ะคะไม่มีเวลาเลยอะ
งั้น เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสอะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันสองคนนะครับ
ค่ะ
ผมขอโทษนะ ต้องทิ้งให้คุณอยู่คนเดียวอีกแล้วอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณต้องไปทำงานนี่
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy S7 เปียกยังไงก็สนุกได้ต่อ พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือ มาร์คลูกผึ้ง B Secret ศาสตร์แห่งการบำรุงผิวจากน้ำผึ้งป่า
เป็นคนพูดเองแท้ๆว่าจะไม่รู้สึกอะไร แค่คุยกันขำๆแต่ตอนนี้หนูไม่ขำแล้วอะพี่
เพราะความรัก มันไม่มีนิยาม เพราะความรัก มันไม่มีนิยาม ใครจะมองสองเรายังไงก็ตาม ไม่ได้สำคัญอะไร